อัปเดตล่าสุด เกณฑ์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 รอบใหม่ กลุ่มไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ได้แก่กลุ่มไหนบ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 มีการสื่อสารอัปเดตจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ว่าช่วงต้นปี 2568 หรือประมาณไม่เกินสิ้นเดือนมีนาคม 2568 นี้ ทางกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่รอบปีพ.ศ. 2568 สำหรับกลุ่มเปราะบาง หรือผู้ที่มีรายได้น้อย เนื่องจากขณะนี้กำลังจะครบ 2 ปี หลังจากเปิดให้ลงทะเบียน ล่าสุดเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2565 ไปจนถึง 31 ตุลาคม 2565 จะครบ 2 ปีแล้ว ซึ่งเป็นไปตามแผนของกระทรวงการคลังที่จะมีการกำหนดทบทวนคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆ 2 ปี เพราะบางคนคุณสมบัติอาจจะหลุดจากเกณฑ์ไปแล้ว หรือบางคนนะครับที่ไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการรอบที่ผ่านมา คุณสมบัติอาจจะผ่านในรอบนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งรอบที่แล้วเดิมมีผู้ลงทะเบียนทั้งหมด 14.9 ล้านคนด้วยกัน ปัจจุบันเหลือเพียง 13.5 ล้านคน เพราะส่วนหนึ่งได้เสียชีวิตลง สำหรับเกณฑ์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้สื่อสารเบื้องต้นว่า กระบวนการที่จะนำมาพิจารณาในการลงทะเบียนในครั้งนี้เบื้องต้นคาดว่าจะมีผู้ที่ลงทะเบียนนะครับมากกว่า 25 ล้านคนด้วยกัน ซึ่งแน่นอนครับจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม ซึ่งก็ได้แก่กลุ่มเดิม กลุ่มที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐณปัจจุบัน หรือผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ลงทะเบียนรอบกันยายนถึงตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาจำนวน 14.5 ล้านคน แล้วก็กลุ่มใหม่ ก็จะประมาณการไว้อยู่ที่ 10 ล้านคน สำหรับกลุ่มใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน ซึ่งมาจากประชาชนที่มีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา กลุ่มที่เคยลงทะเบียนแต่ไม่ได้รับสิทธิ์มีประมาณ 4-5 ล้านคนด้วยกัน และกลุ่มอื่นๆนะครับอีกที่คาดการว่า จะมีอีกหลายล้านคน ที่คงจะมาลงทะเบียนในรอบนี้ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่า ทั้งหมดจะได้รับสิทธิ์ ก็ต้องมาตรวจสอบ นะครับตามกลไกกระบวนการ กันอีก ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยังกล่าวไว้ว่า สำหรับกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์เดิมผู้ที่ได้รับสิทธิ์ต่อเนื่อง 14.5 ล้านคน ฟังนะครับไม่ต้องลงทะเบียนกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าทางกระทรวงการคลังจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติ อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะครับส่วนกลุ่มผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใหม่ โดยจะเริ่มลงทะเบียนใหม่ก่อนเดือนมีนาคม 2568 โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาการลงทะเบียน ซึ่งก็คาดว่าการลงทะเบียนในครั้งนี้จะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และขั้นตอนการลงทะเบียน จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน นะครับส่วนสำหรับคนที่ไม่มีแอปทางรัฐไม่มีโทรศัพท์มือถือ ก็อาจจะเปิดให้ลงทะเบียน ตามอบต.ตามท้องถิ่น สำหรับ นะครับการลงทะเบียนรอบนี้ โดยสรุปแล้ว กลุ่มที่ได้รับสิทธิสวัสดิการปัจจุบัน อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น กระทรวงการคลังจะ นำรายชื่อ 14.5 ล้านคน คัดกรองคุณสมบัติเอง นะครับ หากมีความคืบหน้า จะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ